สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ นี่เป็นอะไรไม่รู้ สวัสดีปีใหม่ 2535 ด้วยนะครับ และวันนี้นะครับเป็นวิก07 เวลาพิเศษเวลาดีก่อน 4 ทุ่ม เพราะฉะนั้นเราก็เรียกกันว่าวิก07 กะพริบวันหยุดนะครับเราเปิดรายการด้วยความอบอุ่นท่ามกลางน้องๆ ที่สวยงามเป็นท่านผู้ชม ทำไมเหรอเป็นท่านผู้ชมในห้องส่งในวันนี้นะครับ ซึ่งเราก็ทำอย่างนี้มาทุกครั้งวิก07 ทุกครั้งเราจะมีท่านผู้ชมมาชมในห้องส่งทำกันมาปีแล้วปีเล่าผ่านปีเก่าไปสู่ปีใหม่มาถึงคราวนี้ก็เป็นปีที่ 5 แล้วนะครับ <laughs> ปีที่ 5 ปีที่ 5 นะครับท่านผู้ชม <laughs> ก็อย่างที่ว่าแหละครับ ความรักวิญญาณและความรู้สึก จะอยู่คู่โลกฉันใดก็ขอให้อยู่ฉันนั้นตลอดไปนะครับ และวันนี้นะครับวิก07 กะพริบวันหยุดก็มีอะไรพิเศษพิเศษมาให้ท่านได้ชมแน่นอน สิ่งแรกเลยนะครับ เราจะเริ่มจากความพิเศษมากเลย นั่นก็คือขอเชิญท่านผู้ชมที่มาชมในห้องบันทึกเทปเชิญชมได้เลยครับ น้องๆคนดู เดี๋ยว น้องๆครับ สวัสดีปีใหม่กับท่านผู้ชมทางบ้านนะครับต้องแดงๆนะครับ เดี๋ยวฟัง เอาละครับท่านผู้ชมครับที่นี่เขาสนุกสนานกันอย่างนี้แหละนะครับถ้าท่านผู้ชมท่านใดอยากจะมาสนุกสนานอย่างนี้ มาชมการบันทึกภาพบันทึกเทปรายการวิก07ก็ติดต่อมาได้นะครับ ที่บริษัท JSL จำกัดนะครับ เรามีการบันทึกเทปทุกวันพุธและก็ที่นั่งมีจำกัด เรามีน้ำเลี้ยงมีอะไรเลี้ยงให้ได้อิ่มหนำสำราญกันไปนะครับ เลี้ยงหรือยังอ่ะเลี้ยงแล้วนะโอ้โหพูดเป็นเสียงเดียวกันเลย ครับและวันนี้นะครับเรามา เริ่มรายการกันที่กลุ่มน้องๆคนดูนี้นะครับ เพราะว่ามีท่านผู้ชมหลายท่านนะครับ เรามีเหตุผล2ข้อนะครับ ข้อแรกมีท่านผู้ชมหลายท่านมาบอกว่าโอ้โหวิก07เนี่ยนะเวลาบันทึกเทปเนี่ยนะจะต้องนะผมว่านะเขาจะต้องบันทึกเสียงเอาเสียงหัวเราะเนี่ยอัดเทปใส่ลงไปแน่เลยไม่จริงนะครับ เราขอยืนยันเลยนะครับ ทุกอย่างที่เกิดขึ้นบนเวทีแห่งนี้นะครับ เสียง สายติดเก้าอี้ เสียงทุกเสียงที่เกิดขึ้นบนเวทีแห่งนี้นะครับเป็นเสียงจริงเรามีท่านผู้ชมจริง ๆ เข้ามาชมกันในห้องส่งแห่งนี้จริง ๆ ทุกท่านเลยใช่ไหมฮะ ใช่นะครับเรามีท่านผู้ชมหลายกลุ่มมากนะครับไม่ว่าจะเป็น นักเรียนโรงเรียนต่างๆสถาบันต่างๆมากมายหลายกลุ่มนะครับก็สังเกตได้ง่ายๆนะครับถ้าเราบันทึกเทปเนี่ยเสียงหัวเราะจะต้องเหมือนกันทุกสัปดาห์แต่นี่ไม่เหมือนนะครับอย่างวันไหนเป็นผู้ชายเลย <laughs> อย่างวันนี้น้องๆผู้หญิง <laughs> นี่เราพิสูจน์ได้ว่าเราใช้เสียงจริงของท่านผู้ชมที่มาชมกันจริงๆนะครับและข้อที่2เราต้องการจะเปลี่ยนบรรยากาศให้ท่านผู้ชมได้พบกับความพิเศษนะครับเพราะว่าวันนี้จะเป็นวิก07 ตอนโชว์ ชูโรงโชว์โก้ข้ามปีนะครับเราได้รวบรวมการแสดงหน้าม่านของดาราชูโรงต่างๆมากมายนะครับและเราจะพูดคุยถึงการแสดงของเขาเหล่านั้นรวมทั้งพวกเขาเหล่านั้นด้วย แต่ก่อนอื่นนะครับเรามาเริ่มต้น warm up กันก่อนด้วยการคุยกับน้องๆที่มาชมน้องๆที่มาชมกันในวันนี้นะครับไมโครโฟนมาแล้วนะครับอยากจะคุยกับน้องๆคนไหนก่อนดีคนนู้นไหมคนไหนอ๋อคนน้องนี่เองนะครับผม